เกินไปไหมสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับมิวอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมนะคะจาก Lolane หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมิวจะมาทำสีช็อกโกแลตลาเต้เป็นช็อกโกแลตอ่อนหรือว่า วาย สิบสี่ นั่นเองนะคะบนสีผม แบบนี้นะคะเราเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ออกมาจะหน้าตาขนาดไหนคือผมมิวตอนนี้มันจะเป็นเหลือง เหลือบเขียวๆนิดนึง ปลายผมค่อนข้าง แห้งเสียแบบนี้นะคะโคนผม ขึ้นมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากใช้ตัวนี้แล้วจะเป็นอย่างไรเนาะ Lolane Z Cool ตัวนี้นะคะก็เป็นนวัตกรรมใหม่เพราะเขาจะใช้คำว่า Color Milk ไม่ได้เป็นโฟมแล้วนะเขาจะใช้คำว่า เนื้อครีมสูตรน้ำนมใช้สะดวกเกลี่ยง่ายนั่นเองด้วยเทคโนโลยีไมโครคริสตัลนะคะที่ดับกลิ่นเคมีทั้งยังนำพาเม็ดสีเนี่ยเข้าสู่โครงสร้างเส้นผมได้อย่างล้ำลึกแล้วก็สม่ำเสมอ ทำให้สีสดนะคะฉ่ำแล้วก็ประกายสีชัดเจนแถมผมยังเงางามอีกด้วยนั่นเองก็คือเพราะว่าภาษาผสานคุณค่านะคะจากนมฮอกไกโดน้ำนมบริสุทธิ์โปรตีนสูงซึ่งเพื่อนๆทราบไหมว่าจริงๆผมเราเนี่ยคือเป็นโปรตีนนั่นเองเหมือนเล็บนี่เขาบอกว่าโปรตีนสูงนะคะช่วยมอบความชุ่มชื้นนุ่มสวยแข็งแรงให้กับเส้นผมหลังทำสีด้วยแล้วก็ราวกับว่า ทำทรีทเมนต์น้ำนมใหม่ อ่าก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะช่วยให้ผมนุ่มด้วยเพราะเหมือนทำทรีทเมนต์นมไปด้วยแล้ว สีสด อยู่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ในกล่องว่ามีอะไรกันบ้างห้าชิ้นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีนั่นเองแล้วก็จะมีน้ำยา เปลี่ยนสีผมก็คือ Lolane Cream Developer นะคะอันนี้เจ็ดสิบมิลลิลิตร อันนี้ได้มาสี่สิบห้ากรัมนะคะแล้วก็จะมีถุงมือมาให้ด้วยดีมากเลย จะมีตัวนี้นะคะเป็น Keratin Repair Mask นะคะมาในซองแบบนี้นะคะทั้งหมดสิบห้ากรัมแล้วก็สุดท้ายได้มาเป็นคู่มือนะคะ ก็มีทั้งภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะอย่างละเอียดเพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยโดยการอ่านขั้นตอนตามนี้นะคะมีทั้งข้อควรระวังในการใช้วิธีใช้ขั้นตอนการเปลี่ยนสีผมการทดสอบการระคายเคืองนะคะ บลาบลาบลาข้อควรระวังนู่นนี่นั่นนะคะอ่านให้ครบถ้วนนะคะก่อนที่จะใช้เนาะ ทีเนี้ยความสะดวกสบายแล้วก็ข้อดีตรงนี้ก็คือมันจะเป็น ขวดที่มีหลอดปลายยาวแบบนี้นะคะก็คือขั้นตอนนี้เราจะผสมสองตัวนี้เข้าด้วยกัน เขย่าให้เข้ากันแล้วเราก็ต้องใส่ถุงมือด้วยนะ บิดออกแล้วเราก็ค่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะบีบลงไปแล้วเราก็ค่อยๆนวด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 แต่จริงๆเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นขนาดที่เหมาะกับผู้หญิงผมประบ่านะคะประมาณนี้ของมิวเนี่ยมันยาวไปมันจะต้องใช้ สองกล่องด้วยกัน นั่นเอง ก็เดี๋ยวไปลองทำแล้วมาดูผลลัพธ์กันค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือหลังจากใช้ครีมเปลี่ยนสีผมนะคะ แล้วก็เป่าให้มันแห้งนะคะ ก็ได้แบบนี้มา เส้นผมนะคะ สัมผัสเนี่ยนุ่มดีเลย ไม่รู้สึกกระด้าง แล้วก็ ไม่มีกลิ่นสารเคมีแบบที่เขาบอกจริงๆด้วย ก็คือ ผมหอมนะคะ ก็มาดูเรื่องของสีที่เป็นไปตามที่เขาบอกหน้ากล่องหรือเปล่า ก็คือเป็นช็อกโกแลตลาเต้หรือว่าน้ำตาลอ่อนเองนะคะ นี่คือสีนางแบบหน้ากล่อง คือสีที่เป๊ะจะเป็นแบบนี้ จริงๆอ่ะคล้ายอยู่นะ แต่เราอ่อนกว่าเป็นนิดนึง เพราะว่าสีพื้นเราอ่อน แต่ว่าไม่ต้องกังวล เพราะเขาจะมีชาร์ตสีให้อะค่ะ เทียบให้ดูก่อนแล้ว นี่เทียบให้ดูก่อนแล้วว่าจริงๆถ้าตอนแรกเนี่ยผมเราสีดำ ทำเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณอย่างนี้ ถ้าผมสีน้ำตาลก็จะได้ประมาณนี้ มันจะอม แดงๆนิดนึงนะคะสำหรับสีช็อกโกแลตอะ มันจะเป็นแบบ undertone สีชมพูอะ นึกออกปะ
Greetings, loved ones. Let's take a journey.
I know a place where the grass is really greener. Warm, wet and wild. There must be something in the water. Sipping gin and juice.